สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ กับวันนี้เมนูกับข้าวง่ายๆนะคะ ผัดเห็ดสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะ เห็ดที่เราใช้นะคะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ อันนี้ชาวบ้านเขาเอามาขายนะคะ เป็นกิโล กิโลละประมาณ 70 บาทนะคะ อันนี้ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ วันนี้เราทำค่อนข้างเยอะนะคะ นี่เต็มกะละมังอ่ะสำหรับทานทั้งบ้านเลยค่ะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะทำกับข้าวอย่างเดียวพอวันนี้นะคะ แล้วก็สมุนไพรที่ใช้นะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ ฉีกเรียบร้อยแล้ว ตะไคร้หั่นเฉียงนะคะนี่ค่ะ หั่นซอยๆไว้เลย มีพริกกระเทียมนะคะ ความเผ็ดนี่ตามชอบเลยนะคะ กระเทียมนะคะ สับหยาบๆเลย น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็ดมันก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ โหระพา ตัวนี้เป็นใบโหระพานะคะ เด็ดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบนะคะ เน้นใบสดๆ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดพักไว้ก่อน ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ซอสปรุงรส น้ำปลา แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับใช้ผัดนะคะนี่ค่ะ มีแค่นี้เองง่ายง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลย เมนูนี้นะคะทำทานกันตั้งแต่เด็กเลยค่ะ พ่อกับแม่ชอบทานมาก เพราะเป็นเมนูแบบง่ายๆ แค่เอาเห็ดมาผัด เห็ดมันก็รสชาติเขาก็จะเหมือนพวกเนื้อหมูอยู่แล้วเนาะ คืออารมณ์เหมือนกินเนื้อหมูอ่ะ กินพวกโปรตีนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผัดแค่เห็ดอย่างเดียวก็อร่อยค่ะ เพื่อสุขภาพนี่ วันนี้งดเนื้อสัตว์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยดีกว่าค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป วันนี้เห็ดเราครึ่งกิโลนะคะ ค่อนข้างเยอะ น้ำมันก็ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ กลิ้งขอบกระทะก่อน กระทะนี้จะร้อนเร็วนิดนึงนะคะ กระทะเหล็ก ใส่กระเทียมลงไป ผัดกระเทียมพอมีกลิ่นหอมๆนะคะ ให้เขาโชยขึ้นมาเตะจมูกก่อน ค่อยใส่พริกลงไปค่ะ โอเค ประมาณนี้ได้แล้วค่ะ ใส่พริกลงไปเลย ความเผ็ดนี่แล้วแต่ชอบนะคะ พอกลิ่นมาแบบนี้นะคะ ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ ผัดพอเห็ดสลดนิดนึงนะคะ พอเห็ดสลดนิดนึงนะคะ เราใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันหอยค่ะ อันนี้น้ำมันหอยก่อน ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ ใส่ขอบขอบกระทะนะคะ รอให้มีกลิ่นไหม้นิดนึงค่ะ เห็ดจริงๆไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคลายน้ำออกมาอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ น้ำเขาเริ่มมาละ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะนี่ค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ ให้เห็ดเขาสุกละอุดีนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติอีกทีนึงค่ะ เห็นไหมคะว่าแป๊บเดียวเห็ดเขาก็จะแบบคายน้ำออกมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูค่ะโอเคค่ะ ชิมรสชาติแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปรุงน้ำปลาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผัดสมุนไพรของเรานะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูเห็ดผัดสมุนไพรของเรานะคะ เห็ดนางฟ้าผัดสมุนไพรนะคะเนี่ยค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มีเครื่องสมุนไพรเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็จะหอมมากเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ รับรองคนที่สูงอายุชอบแน่นอนค่ะพ่อๆกับแม่ชอบมากเลยเมนูนี้นะคะ ลองทำทานดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ